สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่บขสใหม่ นครราชสีมานะฮะวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังกรุงเทพมหานครนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีตั๋วนะฮะเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนครับ รถ โคราชไปกรุงเทพเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะ <laughs> มีทั้งวันทั้งคืนก็ว่าได้นะครับ และมีแทบจะทุกช่วงเวลาด้วย ไปดูก่อนครับว่าเราจะ ใช้บริการของบริษัทไหนครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี <laughs> เรื่องความสะอาดไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนครับ ของแอร์โคราชของแอร์โคราชพัฒนาครับ
แล้วกี่คนครับผม
คนเดียวพอครับ
ครับออกจากนี่เลยครับ
แยกร่างไม่ได้
เอาเบอร์ห้าก็ได้นั่งคนเดียวเลยนะโอเค รู้เวลาแล้ว
สองร้อยสามสิบสองค่ะ
เมื่อเช้าลูกค้าได้เห็นไอ้มานครชัย
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วตอนนี้จะจะไปต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่าซ้ำ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่าอย่าอย่าซ้ำ คันไหนคันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ขออนุญาตรีวิวหน่อยนะ
ในช่อง YouTube
จ้า
มันทำยังไงสมัครยังไงจะได้รู้บ้าง
พอทีอะแม่ระดับน้องไม่รู้ได้ยังไง
ไม่อยากรู้อ่ะเปิดได้ทำ
รู้อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วอ่ะ อย่าทำเลย คนไม่มีแล้วคนไปเล่น TikTok กันหมดแล้ว <laughs> คนแก่เล่น YouTube วัยรุ่นเล่น TikTok ขากลับไปแอร์โคราชพัฒนานะครับ ตอนนี้กำลังออกจาก สถานีขนส่งผู้โดยสาร แห่งใหม่จังหวัดนครราชสีมานะฮะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนี่ย ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะฮะ ก็ อากาศดีมากครับ ตัวเมืองโคราชนะครับเจริญมาก อีกไม่นานครับรถไฟทางคู่เสร็จ รถไฟความเร็วสูงเสร็จ การเดินทางมาโคราชก็จะสะดวกสบายนะฮะ ส่วนการเดินทางด้วยรถ บัสหรือว่ารถทัวร์เนี่ยจากกรุงเทพ มาโคราชก็มีอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็มีจำนวนเยอะมากด้วยครับหลายบริษัท บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ฮะ อยู่ติดถนนเลยนะเนี่ย จากบขสใหม่ก็ เวียนมารับผู้โดยสารที่บขสเก่านะฮะ
การและอำนวยความสะดวกแก่ท่านตลอดการเดินทางค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและถูกต้องตามกฎของกรมขนส่ง ขอความกรุณาประสานท่าน กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีแก่ตัวท่านเองและส่วนรวม ขอความกรุณาสั่งท่านกรุณางดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และงดรับประทานอาหารที่มีกลิ่นแรงด้วยนะคะ หากผู้โดยสารท่านใดรู้สึกไม่สบายบนรถของเรามียาสามัญไว้บริการ สามารถแจ้งที่ดิฉันได้ทันทีเลยนะคะ หากผู้โดยสารท่านใดต้องการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ บนรถของเรามีช่อง ยู เอส บี ไว้คอยบริการ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางระหว่างเบาะที่นั่งของผู้โดยสารค่ะ ในส่วนของห้องน้ำเรามีบริการซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของตัวรถค่ะ พนักพิงจะมีคันโยกอยู่ด้านข้าง สามารถปรับระดับเย็นได้ตามความต้องการค่ะ จุดจอดที่ผู้โดยสารแจ้งมีดังนี้ รังสิตดอนเมืองนครชัยแอร์ปลายทางหมอชิดใหม่นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะรังสิตดอนเมืองนครชัยแอร์ปลายทางหมอชิดใหม่นะคะ หากผู้โดยสารท่านใดมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงจุดลงหรือใช้บริการพนักงาน สามารถกดปุ่มสีแดงที่อยู่เหนือศีรษะของท่านได้ทันทีเลยนะคะ ในนามบริษัทแอร์โคราชพัฒนา ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารที่ทุกท่านที่มาใช้บริการ และขอสามท่านมีความสุขกับการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับ จากรถแอร์โคราชพัฒนานะฮะ นครราชสีมา กรุงเทพนะครับผม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเล่นมุกขำๆอะไรอย่างเงี้ย
หน้าฝนนะฮะบรรยากาศเขียวขจีนะครับ
อยากมีแฟนเป็นคนตลก
<laughs> ดูเหมือนว่าฝนกำลังจะตกอะแต่แต่ก็ยังไม่ตกนะฮะ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนรถเนี่ย ก็มีคนรีวิวเยอะแล้วครับผมก็ ยังเหมือนเดิมทุกครั้งนั่นแหละครับ <laughs> ก็เลยดูวิวข้างๆก่อนครับผม อากาศยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ
โอเคโอเคก็ได้
แอร์โคราชพัฒนานะครับ นครราชสีมา กรุงเทพ
อันนี้ของกู อันนี้ของเขาอันนี้ของกู อันนี้ของ
ตัวเองเสร็จยังเขาหิวน้ำแล้ว
แก้วน้ำให้คนอื่นข้างซ้าย
ไม่เป็นมารยาทเหรอ ไม่เหมือนกันเหรอ เรามาสลับมือกันกินไหม
ตอนนี้อำเภอสีคิ้วนะฮะฝนตกแล้วนะครับเนี่ย
ก้อยก้อยเลขที่ยี่สิบเอ็ดปะ
แต่ก็ไม่แรงนักนะครับ
เอ็ด คุยกันสองคนแต่กูได้ยินนะจ๊ะ
เขื่อนลำตะคองนะครับ
คุณหนิง
ฝนตกเยอะเลยครับ ก็เป็นฤดูฝนพอดีอะครับ รถก็รถก็ขับไปเรื่อยๆนะฮะ แอร์โคราชพัฒนานะครับ แนวเส้นทางก่อสร้างทางรถไฟนะครับ
แล้วไงต่อดีครับพี่ ตามไป
เปิดห้องหน่อยครับ
จะเอาห้องแบบไหนคะ
เอาห้องเบอร์แปดศูนย์ศูนย์สี่
ฝนตกตลอดทางเลยครับวันนี้ ถนนชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะครับ ตกมาตลอดทางเลยครับวันนี้ แอร์โคราชพัฒนานะครับ นครราชสีมา กรุงเทพ ค่าตั๋วสองร้อยสามสิบสองบาทนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงสระบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ สภาพก็ฝนตกตลอดทางครับ ตอนนี้ อยู่รังสิตนะ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากนะครับ ใกล้ๆถึงหมอชิดแล้วนะ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับถึงแล้วหมอชิดสอง ก็ล่าช้านิดหน่อยนะฮะเนื่องจากฝนตกหนักแล้วครับ ฝนตกตลอดทางนะฮะ ตกตั้งแต่โคราชมาจนถึงกรุงเทพอะครับ